ไปหาตัวผู้จัดการร้านมาหาตัวผู้จัดการ
จะหาตัวลูกพี่ข้างย้ายออกไหม ลูกพี่เนี่ย ลูกพี่เฉินนะ
เหรอ น้องๆแป๊บนึงฟังพี่แป๊บนึงพี่ ควบคุมสถานการณ์ให้เร็วที่สุดเนาะ ให้อยู่เฉยๆนะครับให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะมีเจ้าที่นะครับจากตำรวจสอบสวนกลางนะตรวจตามโต๊ะ ห้ามขยับตัวนะครับห้ามขยับตัวนะตรวจเสร็จเร็ว ตรวจเสร็จเร็วเลิกเร็วโอเคไหม นะโอเคครับเดี๋ยวเจ้าที่นะฮะทยอยตามโต๊ะเลยนะ เบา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  เบาเบาเบาครับ เดี๋ยวมันจะเสร็จช้านะครับ เอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาจะไล่มา เขาจะไล่มา น้องวางอุปกรณ์มาก่อน ทุกคนเอาบัตรขึ้นมาเตรียมไว้นะครับเอาบัตรขึ้นมาเตรียมไว้
ให้เรารวบผู้จัดการก่อนแล้วก็
เจ้าที่ครับเริ่มเลยครับเริ่มตรวจได้เลยครับ เริ่มตรวจเลยครับตามโต๊ะเลยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถือไว้ที่ตัวก่อนครับ ทราบมาว่า วัยรุ่นนักท่องเที่ยวเมืองน่านนิสัยดีมาก แล้วก็ให้ความร่วมมือดีมาก เดี๋ยวถือบัตรประชาชนไว้ที่ตัวก่อนนะครับ
โอเคทางนี้ต่อเลยครับผมเดี๋ยว เสร็จปุ๊บก็จะให้ออกจากห้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ตรวจฉี่ให้ครบก่อนนะ แล้วก็ จะก่อน